สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คลิปที่ 13 คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ครับ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ ของเล่นของใช้ที่ประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ หรือวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ก่อให้เกิดประโยชน์ ลดขยะ และช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนอีกด้วยครับ นี่คือตัวอย่าง ประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะครับ นำมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้สุดแจ๋วครับ สวยงามครับ ตุ๊กตาไล่ฝนที่ทำจากผ้านะครับ โคมไฟจากกระป๋องโลหะครับ สรุปได้ว่า สิ่งของเหลือใช้ในชีวิตประจำวันของเรา มีหลากหลายชนิด ทำมาจากวัสดุต่างชนิดกัน โดยวัสดุแต่ละชนิดสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุนะครับ ครูมอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 86 นะครับ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสแกน QR Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอดูอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ